ก็พร้อมครับพร้อมตลอด ครับผมครับ ครับ เอาละครับ เสร็จนี้ใครจะเก็บ3แต้มครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้รวมใจเพื่อน ครับเสมอก็นับเป็น1แต้มนะฮะครับชนะ3แต้มแพ้ก็เอาไป0แต้มนะฮะเอาไข่ไปกินนะฮะครับ ตอนนี้ให้อาจารย์สมานเติมพลังก่อน ครับ เอาละครับเปิดมา ศูนย์หน้าของ ครับ เพื่อนรองแขกครับ ครับทีมเพื่อนรองแขกนี่ก็เพิ่งรวมตัวกันได้ไม่นานนะครับแต่ว่าถึงจะไม่นานจริงแต่ก็ว่าตัวผู้เล่นนี่นานนะครับ เก่าแก่นะครับรวมยอดฝีมือมาอยู่ในทีมนี้นะครับคัดตัวผู้เล่น จากสายตาของท่านรองแขกนะครับท่านรองไพโรจน์สุขรวยธนโชตินะครับ ก็ เนี่ยครับยังครับอาจจะต้อง ปรับจูนกันอีกนิดนึงนะฮะครับเพราะว่าบอล ยังมีเลทอายุที่ ก้ำกึ่งกันอยู่ครับยังมี บางคนที่ยังเล่นบอลในระดับวัยรุ่นอยู่นะครับแล้วก็มาเล่นกับอาวุโสก็ต้องปรับตัวหากันนิด หนึ่งครับฮะแต่ไม่นานหรอกครับเพราะว่าคนเป็นบอลเซนบอลนะครับ เนี่ยครับ เซนเตอร์ฮาฟจำเก่าหมายเลข22นะฮะเปิดไปที่15ครับ stopper playmaker นะครับคนหนึ่งเปิดไปทางริมเส้นด้านขวาครับริมเส้นด้านขวาเพื่อนรองแขกหลอกทีนึงครับลูกนี้เอาละครับมาที่กองกลาง96ก็เปิดไปทางปีกขวาว่าไงครับลูกนี้โยนมา อ้าวติดเซนเตอร์ครับ ครับหมายเลข88ครับตัดสินใจเตะบอลออกไปครับ ยังไงครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ แต่ผมดูแล้วผมว่าสีแดงไม่น่าจะยิงท่านรองแขกได้ ครับเพราะว่าครับ ลูกนี้มาแล้ว โยนมาหน้าประตูโดนสกัดครับไปที่หมายเลข13 13ครับ ชิปมาติดครับ36ผู้หมวดนิพนธ์ครับ15เปิดไปทาง ริมเส้นด้านขวาว่าไงครับยกนี้ลูกนี้ติดศีรษะลูกนี้ทันไหมครับลูกนี้โอ้โห ท่านรองแขกก็มากดดันครับโอ้โหต้องลูกนี้ต้องชื่นชมผู้รักษาประตูครับ ถ้าไม่ออกลูกนี้โดนดอกข้ามหัวแน่นอนครับผมครับรับประกันได้เลยครับ เพราะว่า แม่ผมจำชื่อน้องไม่ได้วราวุธใช่ไหมครับ ก็เดินสายเล่นด้วยกันมาตลอดนะครับ คือน้องเขาเดินสายเล่นครับผมก็เดินเช้าครับเป็นกรรมการบ้างครับ เข้าเท้า บอลยังคลุกคลิกอยู่ในแดนกลางนะครับเปิดมาทางด้านขวาครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟมาที่หมายเลข4ครับ10ครับสีฟ้าครับต่อบอลกันครับบอลอาวุโสครับเท้าสุดเท้าแม่นยำฮะ ไม่เหนื่อยนะครับบอลเล่น บอลเท้าสู่เท้าครับลอดดักลอดขาครับขออภัยไม่สุภาพครับไปท่านรองแขกรองแขกไปทางปีกซ้ายครับวัดดูว่าทันไหมครับลูกนี้ทันครับโอ้โหฟิตนะครับ ยังครับยังลำเลียงอยู่ครับ สีแดงก็โอ้ยเรียบร้อยครับลูกนี้ ไวนิดนึงครับศูนย์หน้าครับผมครับ ไวมากครับ นิดเดียวครับ ด้วย ครับ จังหวะของกองหลังนะครับที่เช็คล้ำหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับลูกนี้ ยังริมเส้นกับขวานะครับ บอล ได้ไหมครับส่งคืนมาท่านรองแขกครับรองแขกครับเปิดบอลมาทางปีกขวาแบ็คขวาครับขออภัยครับ หมายเลข4ครับลำเลียงบอลขึ้นมาเลียงบอลขึ้นมาครับ ว่าไงครับลูกนี้ครับส่งคืนไปให้เซนเตอร์ฮาล์ฟ95นะครับไปหลอกทีหนึ่งครับ เปิดไปทางซ้ายวัดใหม่แบ็กซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหโดนไป2ลูกบอก ครับ เมื่อสักครู่ท่านรองแขกก็วัดใหม่ไปลูกแล้วครับฮะนี่ อ๋อนะ อ๋อครับผมครับแม่บ้านบอกว่าปอกผลไม้เหนื่อยมากครับครับต้องเพิ่มพลังด้วยสิงโซดา ใช่ไหมฮะครับผมครับโอเคครับ สิงโซดาครับสิงโซดาครับขอบคุณแม่บ้านนะฮะ ครับแม่บ้านที่แสนดีครับ เป็นอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ การกินอยู่หลับนอนของนักฟุตบอลนะครับที่เป็นสามีครับ หลายๆคนนะครับเลิกกับนักฟุตบอลนะครับเพราะว่าทนกับนัก สามีที่เป็นนักฟุตบอลไม่ได้ครับแต่ ชุดนี้ไม่ต้องห่วงครับอึดครับได้หมดครับขอให้สดชื่นอย่างเดียวนะฮะ87ครับได้อยู่ลำเลียงลูกนี้96มายิงไกลหลอกครับโอ้โห ครับ ยิงไกลติดครับแบ็กซ้ายทันไหมครับ ยังครับยังได้อยู่พลิกออกไปแดงครับพี่น้องโชคดี โอเคโอเคนะฮอต เป่าใช่ไหมเป่าหรือเตะโอเคโอเคโอเค ครับ ตัดภาพมาครับหมายเลข71ครับ เป็ดครับ เอาด้วยความเก่าครับติด11ครับลูกนี้8ครับ 8 หรือ 9ฮะขออภัยด้วยนะครับมันไกลครับ อาวุโสคนอายุน้อยก็อย่างเงี้ยครับฮะ ยิงไกลลูกนี้โอ้โห กะใช้มันไซส์ซะหน่อยครับเคยปั่นได้นะครับลูกนี้ครับครับขอบคุณนะพี่ครับ ครับคุณครับ ครับ แล้วครับอาจารย์สมานเติมพลังละ ต้องขอบคุณอาจารย์สมานนะครับวันนี้ทิ้งงานมาสดๆร้อนๆเลย ไม่รู้ว่าได้อาบน้ำเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะไม่ได้อาบหรอกครับผมครับเลิกงานเสร็จคว้าชุดมาเลย
โอ้
<laughs> แซวเล่นนะครับพี่
ถือว่า
ครับผม
ใจเกินร้อยก็ท่านรอง
ครับ
นิติวัฒน์แสงทองสุดยอดทีเดียวครับวันนี้ผมก็นี่มือไม้ยังไม่ได้ล้างเลย <laughs> โทรมา ก็รีบมาแต่กลัวจะเล่นบอลมันเงียบหน่อยครับ
ก็จะไม่ทันนะครับโทรมาขออนุญาตผมบอกว่าตามสบายเลยครับพี่ครับ ฟุตบอลเราจัดสนุกสนุกครับ อย่าไปถามหาความพร้อมครับถามหาความสะดวกดีกว่าครับ ว่าเราสะดวกแค่ไหนครับ
ครับผม
ความพร้อมมันไม่มีหรอกครับ
เอาละเจาะยาวขึ้นมาดิเพื่อนรองแขกโอ้โหไม่ยิงนี่เจาะไปที่มันขวาก็แล้วก็
เอาความสะดวกครับ 7 9 17 ครับ แปด ว่าไงครับลูกนี้ทำชิงมาแถว
แถวสองมา
2ครับ 96หลอกที่1ระวังครับคนนี้
นี่โยกไปโยกมานี่ ยังยิงนะโดนลงไปหมดแล้วครับ
ครับ
ยังเปลี่ยนไปที่ขวาที่เดิมครับขอเข้ามาลูก
โยนมาหน้าประตูลูกนี้ ครับ เอาละครับ รวมใจเพื่อนครับ อุดแล้วครับอุดอย่างเดียวครับวันนี้เสมอก็เข้ารอบพระอาจารย์ฮะ
ครับ
ฮะ ลำหน้าครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับ
ล้ำหน้าครับ
ครับ นิดเดียวนะครับ ขอบคุณนักเรียนในรัฐตำรวจนะครับที่มาเป็นไลน์แมนนะครับสร้างสีสันให้กับพวกเรา ขอบคุณ ท่านผู้กำกับยุทธการนะครับที่ประสานงานเรื่อง น้องๆไลน์แมนนะครับแล้วก็นักเรียนในร้อยตำรวจนะครับที่มาช่วยเก็บลูกฟุตบอลให้พวกเรานะครับและเล่นกันอย่างมีความสุขนะครับ ไม่ใช่เตะไปเก็บบอลไปครับกว่าจะได้เตะอีกทีก็น่าเหงื่อแห้งแหละครับ นะฮะ ก็เป็นสีสันอีกนะครับนี่เป็นข้อดีของ สนามฟุตบอลโรงเรียนในรัฐตำรวจนะครับ ล้ำได้ครับลูกนี้โอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียวครับ
แม่ จะดอกข้าม
ครับ ครับ
ผู้รักษาประตูแต่ว่าล้ำหน้าลูกนี้ครับ
ครับอาจารย์ ครับ ก็ ไลน์แมนนี่ก็ได้รับการ train จากอาจารย์พุทธศิลป์นะครับทั้งสองท่านนะครับ ก็จะแนะนำ วิธีการเทคนิคนะครับ ในการยกในการใช้ดุลพินิจ นะครับ
ก็ฟุตบอลเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีก็ไม่มีปัญหากันนะครับ
ใช่ ใช่ครับอาจารย์ครับครับผม
เราถือว่าเป็นมิตรภาพถ้ายิ่งใหญ่กว่าครับผม
เหนือกว่าสิ่งครับผมครับเหนือกว่าชัยชนะครับ
ครับเหนือกว่าครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็เพื่อนดองแกกโอ้โหนี่มือตีนเก่าเดี๋ยวก็โยกไปโยกมาดูก็โอ้โหนี่ก็
ฮะ ครับ
นี่แถวสองขึ้นมานี่ยังไม่ยิงก็โยกไปโยกมาเจาะด้านหน้า ลึกไปเลยครับ
เปิดทะลุครับลูกนี้ท่านรองแขกอ่านกินครับลูกนี้
ท่านรองแขกผู้รักษาประตูนะนี่เป็นย้ายเป็นลูกสาวประตูของนี่
ครับ ใช่ครับ
รวมใจเพื่อนครับ
ครับเพราะว่าถ้าอยู่ฝั่งตัวเองจะไม่ได้รับฟุตบอลครับ
ครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามได้รับเยอะท่านจะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ เอาละครับรวมใจเพื่อนไปไม่ได้ต้องย้อนกลับมาดูครับ พยายามครับตอนนี้ควอเตอร์นี่ที่3นี่ถือว่านี่
ยังฟิตอยู่ครับอาจารย์ครับ
0 ประตูต่อ 0ครับ
ครับ บอล อาวุโสนี่ต้องดูกันเรื่อยๆครับแต่ว่าเผลอไม่ได้นะครับ เคาะกันไปเคาะกันมาแป๊บเดียวครับถึงประตูจบกันง่ายๆเหมือนกันครับ
จังหวะนี้เจาะทะลุทะลวงถือว่าพลิกได้ดีนะทั้งสองทีมครับถือว่าดีทีเดียวครับ
ครับผม ครับ ครับผม
รวมใจเพื่อนนะครับนี่เปิดไปด้านซ้ายสวยทีนะครับลูกนี้
ครับ นี่ ครับ
นี่
ที่ยืนระยะได้สู้ได้เนี่ยสกอร์ยัง 0-0 นี่ก็จากความ สามารถนะครับการต่อบอลที่ แม่นยำครับเอามาอีกแล้วครับผู้หมวดนิพนธ์เปิดไปทางซ้ายลูกนี้เติมมา15ครับสต็อปเตอร์เปิดไปลูกนี้ว่าไงครับ96ทะลุไหมทะลุครับลูกนี้โยยิงโอ้โห้
โอ
วันนี้วันอะไรอาจารย์ล้ำหน้าก่อนครับลูกนี้
นี่ล้ำหน้าด้วยยิงดีครับนี่โดนเสาครับโอ้โห
ครับผมครับ ถึงเข้าก็ไม่ได้ตั้งเตะครับเป็นลูกตั้งเตะครับ ล้ำหน้าก่อนนะครับล้ำหน้าก่อนฮะครับผม
นี่ถือว่าทีมท่านรองแขกถือไม่ใช่ธรรมดาที่ครับนี่พลิกนิดเดียวขึ้นมานี่ยิงนี่ถ้าไม่ล้ำนี่โอกาสก็โอ้โห
ครับ ครับมี
เป็นประตูเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็
ครับผม วันนี้วันอังคารนะฮะ ไม่ใช่วันเสาร์แต่ไม่โดนเสาร์ได้ไงครับผมฮะ
วันอังคารสีชมพูวันนี้ถือว่า
ไปแล้วครับ ครับ ทุ่มมาแล้วครับ ก็ ตัดภาพมาที่สนามอีกครั้ง
ครับ
นะครับ96ครับ playmaker แดนหน้านะฮะแดนหน้ากับแดนกลางครับ ผมจำชื่อน้องได้แล้วน้องโหนกน้องโหนกครับผม
นี่ทีมเวิร์กไม่ใช่ธรรมดาที่ทีมนี่ก็ ทีมเพื่อนนี่ก็ท่านรองแขกดูครับนี่เปิดเข้ามาแดนกลาง
ครับ เอา เล่น นิพนธ์โหนก96วนกันอยู่เนี่ยนะครับ 3-4 คนพลิกลูกนี้ว่าไงครับโอ้เก่าไหมครับนี่88เปิดบอลครับ แย่งมาจากเท้าเลยทางซ้ายครับเปิดมาทางขวา ได้ไหมครับสวยงามครับตรงนี้โอ้โหเปิดบอลสวยงามครับไปเลยครับไปคนเดียวจริงๆครับอาจารย์สมานครับดูนี่ครับบอลไปคนเดียวครับ
เอาแล้ว โอ้โห
ฮะ ครับผมอ๋อมีเพื่อนเติมมาแล้ว2ครับลูกนี้ว่าไงครับ3แล้วฮะไปทางซ้ายปีกซ้ายแล้วมันจากโน้นนะครับกรุงเทพอาจารย์บางแคนั่นแน่ครับยิงไกลลูกนี้โอ้โห
ยิงลูกนี้ไม่ต่ำกับดี
ครับ ผมบอกเลยไงอาจารย์บอก
40-50 หลายิงฝั่งซ้ายเด้อโอ้โห
ฮะ
นี่ยิงดีครับแต่ว่าออกข้างไปนิดเดียวครับ
ครับบอกแล้วไงฮะบอลอาวุโสเนี่ยเข้าไปก็มาเผื่อแป๊บเดียวครับขึ้นมาเกือบจบสกอร์ได้แล้วฮะครับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ถึงประตูยิงทันทีเลย
ฮะ ใช่ครับบอกแล้วไงฮะ อาจารย์เห็น แบ็กซ้ายเติมไหมครับลูกนี้ครับโน้นก็วิ่งมาจากบางแคด้วยนะ
โอ้โห
ยังทันอีกอ่ะครับ ไกลไหมล่ะ
มาไกลทีเดียววันนี้ครับ
ครับโอ้โห แล้วแกลงวิ่งลงไปหอบแล้วอาจารย์ครับ ยังทันอยู่ครับ ลูกนี้เอาละครับ ตัดกันที่แดนกลางหมวดนิพนธ์น้องโหนกครับมาที่แบ็กซ้ายครับ ปีกซ้ายครับ87โหนกครับหมวดนิพนธ์ครับ หมวด
นี่หมวดนิพนธ์ถือว่าเล่นมิดฟิลด์ได้ดีทีเดียวครับ
แก่นแก้วครับ ครับ
ดูครับ มองเล่นทั้งซ้ายขวานะครับ
ได้หมดครับ
เล่นง่ายทีเดียว
เซนเตอร์สต็อปเปอร์ กองกลาง ครับ แฟนใครก็ไม่รู้ครับ นั่งติ๋มๆอยู่ข้างสนามนี่แหละ
นี่หมวดนิพนธ์ไม่รู้ว่าเป็นแฟนใครไม่รู้แฟนก็อยู่นี้เปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ ครับ ไม่รู้ครับเราไม่รู้
แฟนหมวดนิพนธ์
ครับ มัวแต่เตะบอลอยู่ โคศกจีบแฟนข้างสนามละ ครับ มีอะไรครับ เพื่อนผมเองครับ
เปิดคอร์ดเข้ามาลูกนี้
ลูกนี้
ท่านรองแขกโอ้โหแล้วครับ
ลองแขกทุบบอลออกมา ครับ
ออกเซฟได้ปัดได้ลูกนี้ครับ
ครับลูกนี้เป็นไงครับ96พลิกไป
โอ้โห
พลิกซ้ายพลิกขวาพลิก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 ลูกนี้ได้ไหมครับ ดึงกลับหลัง97โอ้โห แปรผิดเหลี่ยมนิดเดียวอ้าวแล้วยังหกกิกไปนะประตู96พลิกครับ พลิกไปพลิกมาพลิก ดึงครับหลบเลี้ยงหลอก
ยิง
ยิงไกลลูกนี้โอ้
โอ้โหยิงไกล
โอ้ลูกนี้ครับ ท่านรองแขกเป่าเพียงครับข้ามคานไปแล้วครับผม อังเตะครับเปิดมา เซนเตอร์ฮาฟ แบ็กซ้ายครับวิงแบ็กซ้ายเมื่อสักครู่ เล่นครับลูกนี้เล่นได้ครับบอลเปิดแล้วครับเล่นได้ว่าไงลูกนี้ว่าไงเลี้ยงเดียวโอ้โห
เอาแล้ว ถือว่านี่โตกลับนี่ริมเส้นซ้ายนี่พาบอลจนเกือบถึงได้จุดโทษเกิดเข้าพอดีครับยิงออกข้างครับ
ครับผม1-0 อยู่ครับ อ๋อไม่ใช่ครับ2-0ครับข้างละ0ฮะ รวมกันเป็น2-0ครับ ฮะ <laughs> ไม่ใช่ข้างละ1ครับข้างละ0ครับ ฮะรวมกันเป็น2-0ครับ เอาละครับ
เปิดมาที่นะครับหมวดที่พลนะครับ
เซนเตอร์ฮาล์ฟ พลครับมาที่แบ็กซ้ายหมายเลข11ครับอาจารย์ครับ
มิดฟิลด์ครับ แบ็กซ้ายหมายเลข11ดูครับนิ่งเลยครับเปิดขึ้นมา
ขอ โยนลูกนี้ว่ายังไงครับ ฟาวครับลูกนี้โอเคครับ
นี่แฮนด์บอลลูกนี้ครับนี่
ครับนิดนึงครับนิดนึงฮะครับผมโอเคครับบอลโซ
กรรมการในตาเหี่ยวทีเดียวครับ
ครับครับ จริงๆก็ไม่ได้เจตนาครับลูกนี้เพราะว่ายกเท้าไปเล่นแต่ว่า
เอาละ
ถึงบอลช้ากว่าคนที่เตะครับ ก็เลยเป็นลักษณะคล้ายๆ เปิดปุ่มนิดนึงนะครับ ยังลำเลียงอยู่ครับเพื่อนรองแขก เซตนี้ถือว่าเหนียวแน่นนะครับ ถ้าพูดถึงการครองบอลคุมเกม การมีโอกาสป้วนเปี้ยนหน้าประตูถือว่า ทีมเพื่อนรองแขกบ่อย
ครับ
ขึ้นไปถึงพื้นบ่อยแต่ในขณะเดียวกันนะครับที่โอ้โหลูกนี้ ลูกนี้โอ้ ครับโอเคครับฟุตบอลครับ เป็นลูกฟาวนะครับ
เป็นลูกฟาวของทีมเพื่อนรองแขกครับ
ใช่ครับ ครับได้เป็นลูกฟรีคิกครับ ฟรีคิกก็ฟรีก็ฟรีครับเตะคิกก็เตะครับได้เตะฟรีๆนี่แหละครับภาษาชาวบ้านนะครับ
กรรมการยืนกำแพงนะครับ 19ก็ดูต้องดู
ครับ ครับผม
ฟรีคิกของทีมเพื่อนท่านรองแขกครับ
ก็ต้อง ครับ ครับ ต้องแขกครับ รอสัญญาณครับลูกนี้
โยน
โยนไปแล้วประตูลูกนี้โอ้
โอ้โหนี่เช็ดมงได้ดีก็แต่ว่าข้ามคำนิดเดียวครับ
โหเจ้าโหนกครับ มองเช็ดครับฮะ แกหมกตรงไม่ได้ผู้รักษาประตูผู้จัดการทีมฮะแต่ไม่จริงนะฮะจริงๆแล้วหมงไม่ตรงเองครับ <laughs> ครับ ลูกนี้ถึงตรงก็เซฟได้ครับเพราะว่า ไม่แรงครับไม่รุนแรงครับเป็นระยะ ครับ
ยังบุกต่อเนื่องสำหรับที่ทีม
ครับ
เพื่อนดองแขกดูครับ หมวดที่บนแก่นก็เปิดขึ้นมา
ครับ อ้าวติดครับ
แนวรับนี่ของนี่
ครับ
รวมใจเพื่อนก็ว่ายังขึงได้ดีทีเดียว
นี่ ครับอาจารย์ครับ ถือว่าวางแผนเล่นเกมรับ แล้วก็โต้กลับเป็นครับครั้งคราวนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็น การวางแผนการเล่นอีกครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วแต่สไตล์การเล่นของผู้เล่นและผู้จัดการทีมนะครับ เอาละครับลูกนี้ทัดอยู่ครับบอลยังกลุกกลิกที่แดนกลางครับ ที่ คืนมาผู้รักษาประตูครับ ที่12ครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟ โอ้มาที่ หมวดที่ผลมาที่แบ็กซ้ายหมายเลข11 11ที่87นะฮะ น่าจะเป็น87นะครับ96 96เอาละครับหมวดที่ผลเปิดตะลุลูกนี้
อือหือ
โอ้โหสวยครับลูกนี้
อือหือ
ว่า
เจาะไวแต่ว่านี่แต่แบ็กซ้ายแบ็กขวานี่ของทีมนี่รวมใจเพื่อนถือว่ายังดักได้ดีทีเดียวก็ไวทีเดียวครับ
โอ้ ไวมาก ใช่ครับใช่ฮะใช่เปรียวเปรียวครับ บอกได้เลยว่าเปรียวครับ96หลอกครับหลอกว่าไงลูกนี้ครับ
หลุดไปสอง
ครับ
รักษาดีทีเดียว
เก็บครับเก็บเล่นครับมาแล้วครับเอาแล้วครับนี่บอกแล้วไงฮะคลุกคลิกคลุกคลิกโตแล้วครับโตแล้วครับ โตแล้วครับย้อยหยอด
รู้ใจมองหน้ารู้ใจจะดูลูกนี้เปิดถึงด้านบนที่บัง
โอ้โหฮะ ครับผมครับ ครับ
<laughs> เป็นแบ็กซ้ายนี่ของทีมนี่เพื่อนน้องแขกถือว่ายัง
ติดครับ ผ่านยากครับ เซนเตอร์ล่างยักษ์ครับ แต่ลองแขกคัดมากับมือครับวันนี้
ก็ทีมยังบุกต่อเนื่องสำหรับนี่ทีมเพื่อนน้องแขกดูครับ
ครับ
ถึงมาด้านขวาดูครับ
96ครับอาจารย์ โอ้โห11เบิ้ลบอลไปหน้าประตูลูกนี้มีไหมเรียบร้อยครับ ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับทีมรวมใจเพื่อนเคาะบอลตามสไตล์ บอลอาวุโสครับแม่นยำเหนียวแน่นครับ บังอยู่ลูกนี้ว่าไงครับลูกนี้ หมดเวลาครับลูกนี้เสมอครับขอเสียงปรบมือนักกีฬาด้วยครับสองทีมครับ
แล้ว หมดเวลาครับครับ ครับ
ขอบคุณครับ สุดยอดครับ เก๋าจริงๆครับทั้งสองทีมครับกินกันไม่ลงนะฮะครับฝีมือคู่ขี้สูสีฮะ บอลบอกได้เลยว่าสูสีฮะครับคู่ต่อไปโรงเรียนในร้อยครับทีมที่3ของโรงเรียนในร้อยนะครับเพราะฉะนั้นบอลเนี่ยถ้าเตะ4เซตเนี่ยไม่พอสำหรับโรงเรียนในร้อยครับ เรียนในร้อยต้องถึง6เซตครับถึงจะครบ2รอบ อาจารย์สมาน
ครับผม
ครับผมครับอย่างน้อยก็ต้อง5เซตขึ้นไป ครับไม่เป็นไรครับเราเปิดไฟเล่นครับลองแขกให้เล่นได้ถึงเที่ยงคืนครับวันนี้
ครับ
ครับผมครับ
ก็แรงยังพอก็เล่นยันเที่ยงคืนก็ไม่น่ามีปัญหาครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับครับผมครับฮะ
<laughs> ครับ ก็
เดี๋ยวผมขอลงไปยืดเส้นยืดสายนะฮะ ผู้จัดการ ได้จัดตัวผมลงเล่นบ้างไหมครับเนี่ยหรือจะให้ผมเป่าครับ <laughs> อาจารย์เบิ้ล
เล่นหน่อยดิ
โอเคครับ ครับเพื่อนรองแขกครับ เบิ้ลนะครับกับทีมโรงเรียนน้อมตำรวจนะครับ ครับ อีกจริงๆ ทั้งหมดนี่9ฮะ ครับผมต้องถึง